มีคนบอกว่า โดด เออเข้ารหัส Roblox ยังไง โอเคค่ะ เข้าไปเลย รอนะคะ โอเค เมื่อเราเข้ามาแล้วทุกคนก็ กด สมัครบัญชีผู้ใช้
ขนส่งโคตรเร็วเลยอะ
วันปีเกิด ก็เขียนไปนะ แต่เขาขอเขียนก่อน
เมื่อวานเองนะเพิ่งเพิ่งเอฟวันไหนอะ วันศุกร์
โอเค แล้วก็เขียนชื่อเลยนะ เขียนชื่อใน Roblox นะทุกคน ห้ามเหมือนเรานะ เพราะ เขียนไปนะทุกคนไม่ต้องเหมือนเราก็ได้ เป็นชื่อภาษาอังกฤษนะ รหัสผ่าน เขียนรหัสยังไงก็ได้แค่ ให้ตรงเนี้ยมันถูกหมดนะทุกคน โอเคไหม ต่อไปนะคะทุกคนก็เลือกเพศ โอเค แล้วก็สมัครบัญชีเลย แล้วรอนะ โอเค แบบนี้นะทุกคน อ่า แค่นี้พอ อ่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากไปแล้วค่ะ ถ้าบอกอีกอย่างหนึ่งนะทุกคน ย้อนไปดูคลิป เออ อันนั้นได้นะ คลิปอันเนี้ยเดี๋ยวเขาเปิดให้ดู ทุกคนย้อนไปดูคลิปนี้ได้นะครับ นี่นะครับทุกคน โอ้กดผิด นี่นะครับ
ทำงานก่อนนะ
เดี๋ยวเขาขอวงให้ดูนะครับ
ขี้เกียจอะ
นี่นะทุกคน อันนี้นะครับ
จริง
เป็น
ตักให้ยังที่ซักไว้
อ่อนเอาเสื้อนัก
จริงเหรอ ยัง
เรียนสอนเติม Robux
สองถังไม่ใช่เหรอ
อันนั้นแหละ เนี่ย ไปดูคลิปนี้ได้นะทุกคน ถ้า ถ้าทุกคนอยากได้ Robux เนอะ โอเค ไปแล้วจ้า